สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กับผมไรเดอร์ อีสานเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวๆนะครับ เกี่ยวกับ ใบ50ทวินะครับ อาจจะมองไม่เห็นหน้าผมเท่าไหร่นะครับ เอาบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้นะครับ ผมก็ให้ดูนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับผม ก็เลยจะมาอัปเดตนะครับ ข่าวๆเกี่ยวกับใบ50ทวินะครับ ว่าเอ๊ะทำไมบางคนถึงมี แอปให้มา อัปเดต และทำไมของเราไม่มีแอปให้มาอัปเดตนะครับ เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ มันก็เป็นเพราะว่านะครับ เป็นเพราะว่าอะไรดีนะครับ เสียงมันก็ไม่มีนะครับ มองไม่เห็นหน้าผมเลยนะฮะอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับผม นะครับ ก็เป็นเพราะว่า เดี๋ยวไปทำ CS กันดีกว่านะครับผมโอเค ตามมาเลยครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวเรามาถาม CS กันนะครับ ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะฮะแล้วทำไมเราถึง ยังไม่ได้ใบ50ทวิกับเพื่อน นะครับ เพราะสาเหตุอะไรเราไปถามดูนะครับ โอเคนะผมถามไว้ก่อนเลยว่านะครับ สวัสดีครับ ขอสอบถามเรื่องการอัปเดตแอปหน่อยครับผม นะครับผม ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้ CS นะครับ เจ้าหน้าที่ของ บริษัทตอบมานิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับ สอบถามมาได้เลยค่ะ นะครับผม โอเคครับ ผมขอสอบถามว่า ทางผมยังไม่ได้มีการอัปเดตแอปเลย นะครับ เลยไม่มีนะครับ เลยไม่มี ที่มีคำว่าเอกสารนะครับ เป็นเอกสารส่วนตัวนะครับผม นะครับ ทางของผมยังไม่ได้มีการอัปเดตแอปเลย ไม่มีเอกสารส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตอบมานิดนึงนะครับผม เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ารบกวนทำการอัปเดตแอปก่อนค่ะ <laughs> คือในตรงนี้นะครับ คือ เราก็ทำทุกวิถีทางนะครับ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับ ก็คือเรายังไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะอัปเดตตรงไหนยังไงเพราะว่าเราเข้าไปที่ Play Store เรียบร้อยแล้วนะครับ คือถอนการติดตั้งแล้วก็ติดตั้งใหม่เรียบร้อยแล้ว มันก็ยังไม่มีเอกสารส่วนบุคคลให้เลยนะครับ ส่วนทำไมเพื่อนๆของเรามันมีการอัปเดตมานะครับ เราก็ต้องมา ถามดูนะครับนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าใบทวิ50 จะทยอยแจ้งผ่านหน้าแอปเรื่อยๆนะคะ พี่คนขับแต่ละท่านจะได้ไม่พร้อมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อแรกนะครับที่เราหายสงสัยแล้วว่า ก็แปลว่าเราจะได้ไม่พร้อมกัน นะฮะอย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมแอปของเรา มันยังไม่มีการอัปเดต อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน เพราะCS บอกว่าใบทวิ50 จะทยอยแจ้งผ่านหน้าแอปเรื่อยๆนะคะ พี่คนขับแต่ละท่านจะได้ไม่พร้อมกันนะคะถ้าผมก็เลยถามไปว่า พอจะทราบไหมครับว่าเหตุใดถึงมีการอัปเดตแอปไม่ได้พร้อมกัน โอเค อันนี้ผมใช้ในการ Tap to speak นะครับ ก็คือเป็นการพูด แบบในการพูดนะครับ ก็คือพูดในการแทนพิมพ์เอานะครับผม เพราะผมเป็นคนที่พิมพ์ช้ามากนะครับ ก็เลยใช้พูดซะเลย นะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังจะตอบเรามานะครับ รอนิดหนึ่งนะฮะ อาจจะรอประมาณ ที่คุยกันเนี่ยอาจจะมันประมาณสัก8 ถึง 10 นาทีนะครับผมก็ใจเย็นนิดนึงนะครับเพื่อข้อมูลดีๆนะครับ ในการที่ผมอยากจะให้ไรเดอร์ ทุกคนครับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยนะครับหายสงสัยนะครับว่าเหตุใดนะครับทำไมเราถึงยังไม่ได้กับเพื่อนนะฮะเพราะเหตุใดนะฮะ ตอนนี้ CS กำลังพิมพ์อยู่นะครับผม เป็น ชื่อ น้ำหวานนะครับ หวานจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> นะครับผม โอเคนะฮะเราจะไม่ได้แซวเจ้าหน้าที่เขานะครับผม รอนิดหนึ่งนะฮะอันนี้คือสดๆนะครับผม โอเคนะฮะเจ้าหน้าที่บอกมาว่านะครับข้อมูลใบ50ทวินะครับของแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกันระบบจึงมีการทยอยแจ้ง นะครับผมก็แปลว่า รายได้แต่ละคนแต่ละคนนะครับที่ทำนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับก็คือแต่ละวันเนี่ยบางคนก็โอ้ทำเยอะมากเลยทั้งบางครั้งทำ incentive นะครับ รับรองว่าใครที่ทำ incentive นะครับได้เยอะแน่นอนนะฮะได้เยอะแน่นอนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมกำลังจะสอบถามไปว่านะครับไม่ทราบว่าจะมีวันสิ้นสุดเดือนไหนครับ อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลสำคัญอีกข้อมูลหนึ่งนะฮะ ว่าจะมีวันสิ้นสุดไหมนะครับผม โอเคนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตอบมาว่านะครับในกรณีที่พี่คนขับนะครับยังไม่ได้ให้ลองทำการอัปเดตแอปดูก่อนนะคะหากอัปเดตแล้วยังไม่ได้แสดงว่าของพี่คนขับยังไม่มีการแจ้งให้เข้ามาดูในระบบเรื่อยๆค่ะ ก็คือบางครั้งนะครับ การแจ้งของใบ50ทวิเนี่ยนะฮะ บางทีนะฮะก็คืออย่างก็อย่างที่บอกนะครับว่าแต่ละคน ทำยอดไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ขับ ไม่เท่ากันอย่างผมบางเนี้ย วันละไม่ถึง20แล้วครับของผมก็กลับบ้านแล้วนะครับผมเพราะ ร่างกายก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับก็เลยรีบกลับบ้านก่อน <laughs> นะครับผม ก็เพื่อนๆที่เขาขยันนะครับคนที่เขาขยัน ทำหลายๆชั่วโมงนะครับวันละประมาณ 20-30 งานขึ้นไปนะครับผมก็ได้เยอะนะครับผม ได้เยอะนะฮะ ผมสอบถามว่าไม่ทราบว่านะครับ เดือนไหนนะครับอาจารย์ที่บอกว่าภายในเดือนนี้ค่ะนะครับ แปลว่าภายในเดือนนี้เนี่ยก็คือจะมีการแจ้งเตือนให้อัปเดตแอปอยู่ตลอดเวลาทุกๆวันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการ อัปเดตเรื่อยๆนะครับผมสอบถามว่าถ้าเดือนนี้ไม่มีการแจ้งเตือนอัปเดตนะครับแอปไม่ทราบว่าเดือนหน้าจะมีไหมครับ สมมุติว่าเราอัปเดตไม่ทันนะเดือนนี้ คือไม่มีการแจ้งเตือนให้เราอัปเดตเลยเนี่ยแล้วเดือนหน้าจะมีมาไหมนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยนะฮะ รอแป๊บนึงนะผมรอแป๊บเดียว เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าระบบจะทยอยแจ้งภายในเดือนนี้หมดเลยค่ะ นะครับ โอเคครับผมขอบคุณนะครับโอเคครับได้ฟังข่าวนี้ผมก็สบายใจครับผมขอบคุณมากๆครับ โอเคนะครับผมก็ อันเป็นสรุปนะครับว่า เจ้าหน้าที่นะครับ ได้แจ้งบอกเราไปแล้วนะครับว่า ภายในเดือนนี้นะครับก็จะมีการส่งการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับเราอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับไม่ต้องไป ถอน การติดตั้งแอปแล้วก็มาเปิดใหม่ทำใหม่นะครับ ถึงจะถอนการติดตั้งแอปลงไปแล้วก็มาติดตั้งใหม่มันก็ยังไม่มีการแจ้งเตือนมาอยู่ดีเพราะทุกอย่างผมทำไปหมดแล้วนะไม่ต้องมาทำนะครับผมก็เอาเป็นว่านะฮะ รออย่างเดียวนะครับ รอมีแน่นอนนะครับ มีแน่นอนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ก็คือใครไปยื่นก่อนได้เงินก่อนก็ใช้หมดก่อนนะครับ เพื่อนได้นะครับเราก็ไปขอกินกับเพื่อนก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับผมโอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับไรเดอร์ อีสานนะครับ ข้างล่างนะครับ ผมข้างล่างนะครับผมส่วนวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ CS นะครับ น้ำหวานนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ
ไป สาธุ สาธุ